นั่งนั่งนั่งมามาปลาติดแล้ว ยำซ้ำคือติดดีแท้อุ้ยคิดว่าสิบ่ติดอีกตัวนี้กัน นี่มีแต่ไส้ใหญ่ๆวูอีพ่ออีแม่ข่อยพี่น้องปลาติดแล้ว ปลาติดโอ้ยตัวบักใหญ่เลย อีพ่ออีแม่ข่อย นี่เอ้ย ว้ายว้ายว้าย ตาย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 กลัวเขา โอ้ มา <laughs> ชัยโย <laughs> มาแล้วอีนายอันนี้นักล่ามาแล้ว นะพี่น้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่คือเบ็ดแต่ว่าเป็นเบ็ดคันซื่อเด้ อันนี้จะเพียงให้เพื่อนเหล่าให้น้อยคนในบ้านนี่แหละแต่ว่าเบ็ดมัน มันเบอร์สิบสี่นะพี่น้องเบอร์ใหญ่กว่ามันสะเพียวใส่ปีไก่ สิเอารุ่นใหญ่ๆแบบซ้ำแขนซ้ำขาเลยนะ <laughs> ก็เลยเอาเบอร์ใหญ่นะเพิ่นว่าเนาะอันนี้อันเพิ่นอันนั้นที่เหล่าให้นะเพิ่นแนะนำมาเนาะเพิ่นเอ็นว่าแต่ว่าเพิ่นนั่นเอ็ดคันซื่อให้สาวเพียวสาวเพียวก็บ่ได้บอกว่าคันโก้งคันซื่อนะเราก็เลยเอ็ดมาให้แบบนี้ก็เลยเอ้าคันซื่อบ่เคยใส่แต่ใส่แต่คันโก้งแต่ก็ย่าดอกเอ้าเราได้ก็หมานคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮาสิอันเฮามีเหยื่อหยังตีบ่ติ นี่ ออดแอดออดแอด เหยื่อลูกฮวก ลูกกบ นี่ก็เริ่มเป็นขานะ เป็นเหยื่อลอยนะพี่น้อง อันนี้สาวเพียวซื้อนะเพิ่นเด้อเพิ่นอัน อันเลี้ยงอยู่ในบ่อนะ นี่เป็นหวกเลี้ยงถ้าเป็นหวกอ่าซ่อนเอานะ มันมันจะบ่ค่อยอันเป็นๆเนาะมันจะตุยถ้าซ่อนขึ้นมาได้แหละอันนี้เป็นหวกเลี้ยงแต่ว่ามันกะสิเบิดแหละถ้าว่าไก่เดือนนี้ไปมันก็ใหญ่หมดแล้วกบลูกกบจะบ่มีแล้วเขาก็เลย เอามาลองเบิ่งพี่น้องมันสะเพียวเห็นอันปลาข้อใหญ่ตุยอยู่ให้นี่แหละตัวใหญ่แท้ใหญ่ <laughs> มาเฮาก็สิใส่ใหญ่ไปพูดแหละมองที่เฮาใส่มองพร้อมเนาะ นี่แหละพี่น้อง มาโศกเบ็ดก่อนบ่เฮาเนาะอัน ความเชื่อเคล็ดลับความหมานเนาะก็ต้องโศกเบ็ดก่อน เบ็ดนี่เราเอ็ดมาให้พอดีพอดี โศกพอดีเลยเนาะ มาเด้อเราว่าเราเอ็ดให้พอดี พอดีห้าป่าเมื่อเราว่านะเออมาสะเพียวก็สิโศกเบิ่งเนาะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดแต่แต่อย่างน้อยเคยได้เห็นอันผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดเฮาก็อะละความเชื่อไผมันเนาะพี่น้องเคล็ดลับความหมานเอ้า กำปูกำปามาเป่า หัวเข้าคอนนอนเจือหม้อเจ้าก็นั่งครัวจำกับปูกำปามาเป่าหัวเข้าคอนคุณใดหัวเข้าคอน <laughs> ปกติก็หมายว่า หาบป่าเมื่อจนเข้าหัวเข้าโคนนะ <laughs> นั่นแหละหมานนะพี่น้องเนาะเอามันหมานส่งเบ็ดละหมานเด้อปู่ย่าตายายเอ้ยขอหาอยู่หากินมันหมาน อันนี้อันเพิ่นเพิ่นบอกมาว่าอัน เบ็ดคันซื่อเนาะเวลาเอาเบ็ดออกมาจะยากมันมันสิเสี่ยงเกาะมือแบบเพราะว่ามันบ่โก้งจังซี่แม่นบ่พี่น้อง เพิ่นบอกให้อันกดหัวลงจังซี่สิเอาเบ็ดออกเนาะแล้วก็โค้มจังซี่ แล้วก็อันดึงเบ็ดออกเลย นี่ จังซี่เนาะ เอาอยากกินข้าวแม่อันโบโบมึงแม่สมุนค่อยกับพี่น้องเลย มาใส่ให้นี่เลยเนาะสาวเพียวเห็นปลาโคใหญ่จักเป็นหยังมันคือตุยฟูข้างล่างตัวใหญ่แท้ใหญ่ปะ หวกนี่เขาก็ก็อ่าโคนหางเพิ่นเพื่อเป็นเหยื่อลอย อ่าดินคือเขียดฮะนะ มันละ นี่น้องเบ็ดค่อยก็เบอร์ใหญ่แหละ พี่น้อง ดองดองแดงดองแดง เอาเบิ่งไหมดูดูเอาไหมเออดูดูไปซั่น ลงซื่อแล้วโบโบ เอานี่เลย ก็จะลอยเนาะ ลอยไหม ดองแดงดองแดง อุ้ย เอา จะไปเกาะน้ำต้นเข้าไหม เบ็ดกันยังไหมพี่น้องเลย เจิมเลยมือนี้นะปลาโคสับขานี่ เจิมเรียบร้อยแล้ว หาบมือเฮ็ดปลาเด็ก ไปดูดู ไปนอนเกือกลงคักแต่เพื่อนได้ล่ะ ถ้าอยู่ใช้ลวงอ่ะติวมันเลย หาลวงมัน จมพดขึ้นอีก เอา <laughs> อยู่เถิงนี่ลอยก็ลอยโพดอยู่อากาศพู เออ ฟังระบบฟัง มาพี่โดโดโบโบ มาพี่แล้ว มาพี่น้องหลังสุดท้ายเนาะอันเบ็ดห้าสิบหลังเลยเออลืมบอกเนาะเบ็ดห้าสิบหลังใส่อ้อมทีบอ้อมเด็ด <laughs> ใส่ห้างได้ห้างว่า เมื่อวานนี้อันมีคนมาใส่พี่น้องนี่อันนี้หอยเก่าก็เจ้าก็เลยใส่ลืมนี่แหละ คนมาใส่ใส่ที่ได้ที่ว่ามึงก็จะใส่นะแต่เพียวว่าใส่ห้างค่ะ เอ้าเบิดนี่ ถ้ามันลุ้นกันพี่น้องเอ้ยว่าจังใด ไป <laughs> อันนี้เรายามกลับนะเพื่อมาเบิ่งช่วยสะเพียว อยู่ไสล่ะฮะมันอยู่ไสล่ะคือบ่เห็น โอ้ยเด้ หน่อยมาเบบีครับบ่แม่บ่เห็นเลยกำเนี่ยบ่เห็นหยังเลย พี่น้องเอ้ยก็น้อยเห็นมากินได้เนาะเบ็ดใหญ่แท้บ่ยแต่ว่านั่นแปลกประหลาดบ่ล่อน จักไปใส่เบิดจักป่ายังกิน <laughs> ปลาซิวบ่ ล่อนไปหลายหลังมันสวบแล้วก็หลุด สวบตีละกาเข้ามาเทิงพี่เบ็ด เอ้า ตัวแห้งหมานเนาะเอาไปก่อน <laughs> แห้งหมานมันมัน พี่น้องหลังนี่ อืมกินลึกเติบ ปลาเข่ง เผื่อเพิ่นอันนั้นกินลึกแท้ แต่ว่าเบ็ดใหญ่ เบ็ดใหญ่ดีอยู่ เบ็ดใหญ่เนี่ยต้องถือปลาสำขา เซ็ตโจรพี่น้อง นี่ของแท้ <laughs> นี่เนี่ยเขาจะเอื้อนว่าของแท้อันนี้นะ ของแท้ละของแท้ของแท้เออ <laughs> มา อัน ตัวนี้ไซส์งามอยู่มึงดูนี่ นางยับมาใกล้ๆคนเบิ่งหน่อย นะแบบนี้นะแม่ เฮ้ย แบบนี้นะแม่เนาะ ก็จังอัน สมศักดิ์ศรีเหือเหือว่าซั่นเหยื่อหวก <laughs> เหยื่อหวกแน่ ซื้อมาผู้ใดนั่น ยามันรุดพี่น้องเอ้ย รุดละให้ละข่อยอะ ไปพี่น้องค่ำแล้วเฮาก็สิเมื่อเนาะบัดนี้นะแล้วจังมายามอีกโดโดมานำโดโดกับอันโบโบนะเมื่อเท่านึงเลยได้แล่นมานำโพดบ่แต่กินข้าวแล้วแหละโดโดโบโบนะแต่เพียวให้กินแล้ว แล่นมานำนานเมื่อไหร่ <laughs> ไปโดโดเมื่อเฮา ปลาติดปลาติด <laughs> กูพิลึกแถปลา ตัวห้าวขาพี่บ่นะ รอบสอง ปลาดุก เงียบมาหลายหลัง <laughs> เจอตัวนี้ พอป่นด้วยตัวนี้ เอาพี่น้องเอาละมันสิหลุด <laughs> อันก็บ่ได้อันลึกได้พี่น้องยามมันหลุดลงมันมันพันอันนี้นะ อืมเอาจังได๋เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกาะมินมินนึง นี่พี่น้อง ป่นได้คกใหญ่พุ่นเด้อนี่อันมันเริ่มอ้วนแล้วเนาะตอนช่วงที่เพียวใส่มองได้หั่นจ้อยจ้อยเหลือแต่หัว <laughs> เริ่มอ้วนละ ตัวงามอยู่ พี่น้อง มากู้เบ็ดแล้วมันโอ้ย นี่ของหมานมากเลย <laughs> อันนี้ยังพันเห็นเลยนะจ๊ะพี่เอาคิดว่ามันปติดดึงขึ้นมาผัดปลาดุก ตัวบักง่ายนะงามอยู่ บ่จ่อยคือตอนใส่มองเนาะ อันนี้ยามเมื่อเช้าละเมื่อคืนนั้นมายามก็นั่นแหละ ได้อีกตัวหนึ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันก็อันมองแถวปาก บ่ได้รุดง่ายอยู่แล้วล่ะปลาดุก มันแข็ง เอาหาวิธีเอาออกกัน พี่น้องจักตัวใหญ่ทำไดเห็นดิ้นบุบบุบแต่ไก่ โอ้ปลาคอใหญ่โอ้ยเดี๋ยวน้อง เกาะมิ่นเทละหัวนะฮะ อุ้ยเอาอีกแล้ว ใหญ่กว่ามุใส่เมื่อคืนนี่น้อยหนึ่ง ปาดเกาะมองปากอีกละ นะ อุ้ย ฮ่าฮ่า ปลาติดแล้ว ปลาติดโอ้ยตัวบักใหญ่เลย พี่พ่อแม่คุย นี่ เอ้ย อุ้ยผลงานถ้าว่าอันตัวใหญ่ไซส์วันนี้บ่ได้หลายกันโอเค จะเป็นได้หลายอุ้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 ย ใส่ถุงก่อน นั่งนั่งนั่งมามาเฮ้ยปลาติดเลยมันยำซ้ำคือติดดีแท้อุ้ยคิดว่าสิบ่ติดอีกตัวนี้กัน นี่มีแต่ไส้ใหญ่ๆวูอีพ่ออีแม่ข่อยพูดนะ ปาด มีแต่รุ่นงามๆไหมยามมื้อเช้านะ บืด บืดใส่ถุงแกงก่อน แต้มที่สี่ปืด คักบ่เนี่ยลูกหวกบัดนี้ สี่โตนักตึงเลยพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิบ่มาแล้วกูมาน่ะล่อนเบิดได้หันปลาเค็งน้อยมากินเบิดอันลูกหวกอะนะ มึงไหมเฮ้ยคนหมานมาแล้ว <laughs> ไปกูต่อ ปลาข่ออีกแล้วเว้ย ว้ายว้ายว้าย ตาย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 กอเข้า อู้ ด่ะปาด มีแต่ไซส์แบบใกล้เคียงกันเลยมีไซส์งามๆหมดนะ ปาดคือมาหมานแต่ละบัดนี้ หมานตอนเช้า <laughs> กลางคืนก็บอกส่งไปได้เนาะพี่น้อง ตอนเช้าก็คิดว่าจะมากู้เบ็ดซื่อๆหวย ของแท้ละของแท้ของแท้ ปืด จะไซส์งามๆไหม ไปดูร่วมกับเพื่อน พี่น้องได้ตัวใหญ่มาหลายละ ตั้งแน่งแน่ง <laughs> น้อยเดี๋ยวน้อยแบบปลาเข่ง <laughs> เอา เฮ้ยถึกไปแล้วพี่น้องเฮ้ยไปตื่นเต้นนะม่วนให้ยามมื้อเช้า ปาดพี่น้องเอ้ยคิดว่าบ่ถึกอันนี้ ของงานอยู่ไหม ว้ายปลาคอตัวบักไง เฮ้ยเดี๋ยวไปจูจูไปจูโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามันรุดอย่ามันรุด ปาดใส่ คือรุ่นเดียวกันเบิดไหมใส่ใกล้เคียงเนาะ ปูด คือหมานทะละยามเช้าจักแต้มเราบ่ฮู้เลย ที่ผ่านมาก็ได้ปลาเข็งเนี่ยบ่ได้ถ่าย ปาดนักตึงเลย อุ้ยคนหมานประจำปีมาแล้ว เอา นี่นี่นี่ปลาดุกเมื่อคืนนี่ก็ได้มุ้งนี่แหละปลาดุกนะปลาดุกหลายหนองนี่นะ ปื๊ดคือหมานแท้ล่ะ ปาดคนหมานคนหมาน <laughs> คนหมานประจำปี นี่พี่น้อง ซ้ำมัน เอ้ยน้อยก็ไซส์เมื่อคืนนี้น้อยหนึ่ง ดูปลาดุก มาดบาดนี่ คิดว่าสิบุคือแล้วเมื่อคืนนี่มันมาม่วนยามมื้อเช้าบาดนี่ เอออันสะเพียวบ่เคยใส่เหยื่อหัวเหยื่อหัวเนี่ยใส่ไว้ยามยามมื้อเช้าติ ยามมื้อคืนโอ้ยบ่คือบ่คือว่าจะตามแต่เหยื่อแล้วก็เหยื่อบางอันก็ย่างอยู่หลายนะ อ้าวบาดนี่ เอาแล้วอีเจย มาพี่น้อง <laughs> คิดว่าสิบ่หมานสุดท้ายก็หมานคือเก่าเนาะคนหมานเนาะเฮ็ดจังใดก็หมาน มื้อยามมื้อเช้าแม่แต่ตัวใหญ่ๆ นักเลยพี่น้องโลปลายพุ่นแล้วนี่ แต่ไซส์ใหญ่ๆ เบ็ดกะไม้ถุงอัน แย่งนี่กะไม้เนาะ แหกหมานเห็นบ่เอ้ามาเกาะ อันเบ็ดห้าสิบหลังเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจักสิครบบ่ครบ ได้เมื่อนับอยู่เฮือนว่ามันครบบ่ ไปพี่น้อง เมื่อสรุปผลงานอยู่เฮือนรวมกับเมื่อคืนนี่เนาะว่าสิได้หลายส่ำใด ไปบัดนี้ พี่น้องมาฮอดเฮือนล่ะนี่ที่ได้เมื่อคืนนี่ ปลาดุกปลาข้อปลาเข็ง เนี่ยขังไว้นี่ก็ไซส์ซ้ำกันเลยอันปลาข้อนี่นะ ไซส์แบบว่า รุ่นเดียวกันเบิดเลยมามา ลุ้นผลงานคนหมานดูบลูอ่ะผู้น่ะปูดสะเพียวใส่เบ็ดบ่เคยได้ตัวใหญ่ปานนี้ <laughs> ย้อนอันหวกบ่ ใหญ่อยู่กะมันก็ดำตูนี่เนาะที่เขาใส่ปีกายนี่แม่นบ่ มันเป็นอันเหยื่อที่กระเดือนเหยื่อหวกทำงานแล้วบ่เคยอันใส่จักเทื่อเห็นแต่ว่าเพิ่นใส่เนาะก็ ก็ใส่ตามเพิ่นแต่ว่ายามมื้อคืนน่ะที่บ่ค่อยหมานปานใดมันจะยามมื้อเช้าเนาะเออแต่เพียวบ่เคยใส่เนาะ สงสัยเขาใส่ยามยามมื้อเช้าเมื่อพี่น้อง ป๊าดบัก บ่มันสองโลบ่นี่มันไหมมีแต่ไซส์งามๆพี่น้อง ป๊าดเฮ็ดหยังกินบัดนี้เฮา หลายๆชั่วโมงจะเฮ็ดหยังจนอันมันมาแรกๆตอนพยายามเนาะ อยากนอนแต่ได้เจอป่าแล้วแต่บ่อยากนอนแล้ววันนี้ตื่นเต้นแน่ นี่พี่น้องผลงานเฮา เอ้า จบไปเพียงเท่านี้ตัวเฮากับพาหาอยู่หากินคือเก่านะพี่น้องเนาะลองอันเบ็ดใหม่โอ้ยเบ็ดกะครบทุกหลังบ่ได้เหี่ยว้าวออกเบิดแล้วบัดนี้พี่น้อง อันแหละ <laughs> ไปแล้ว เก็บใส่ก่อน ทางตัว นี่